ตัวนี้ ตัวนี้เป็นกระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะอัปเกรดให้มันเป็นพับพับไฟฟ้า แล้วก็ ตัวนี้จะมีฟังก์ชันที่มันพับตามรีโมทเลย ตัวนี้อัปเกรดเป็น push start แล้ว ทีนี้เวลาเราล็อกรถก็ กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวแล้วก็พับเลย
อืม
เห็นไหมครับอัตโนมัติเลย
ครับ
นะครับคลายล็อกก็กางออกอัตโนมัติเลยครับ นี่เราคลายล็อกกระจกก็กางออกอัตโนมัติเลยนะครับ ในส่วนของปุ่มด้านใน ปุ่มด้านในนี่กดได้ปกติครับ ก็ยังกดล็อก กดคลายแล้วก็กดพับกระจกกดอะไรได้เหมือนเดิมปกติเลย
อืม ครับ
ครับ เราจะกดพับจากข้างในก็กดได้ปกติครับอ่าอย่างนี้ อ่าต้องการพับเราก็กดได้ ต้องการกางกดได้นะครับ ลงมาจากรถเสร็จปิดประตู ครับ ไปธุระลงมาจากรถก็กดล็อกปุ๊บกระจกพับเลย เห็นไหมกลับมาจะขึ้นรถคลายล็อกจะขับรถก็กดคลายล็อกกระจกกางเลย อ่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตอนที่เราใช้รีโมทกดสตาร์ทเครื่อง นะครับ กระจกมองข้างจะกางออกหลังจาก ผ่านไปแล้วสิบวินาทีระบบมันจะกางให้นะครับถ้าเราสมมติว่าเราใช้รีโมทกดสตาร์ทแบบนี้นะ
ครับ
อ่ากดสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทมันจะกางมาแล้วหยุดก่อนแป๊บหนึ่งแล้วผ่านไปอีกประมาณสิบวินาทีเขาถึงจะกางต่อออกมาให้สุด
อ๋อ
นะครับ เราสักครู่เขาจะกางออกมาให้
ครับ
ไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ออกมาเดี๋ยวสักครู่มันจะออกมานะครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากเราดับเครื่องแล้วเขาไม่พับกลับเข้าไปนะครับเขาก็จะอยู่อย่างนี้แหละเราดับเครื่องก็จะอยู่อย่างนี้ ถ้าเรากดคลายล็อกเปิดประตูเข้าไปขับรถก็ขับได้เลย ไม่ต้องสตาร์ทใหม่
ครับ
นะครับ ดับเครื่องก็กดจากรีโมทได้เลยนะครับ นี่เราล็อกอีกครั้งหนึ่งเขาถึงจะพับกลับเข้าไปนะครับโอเคเรียบร้อยครับ
ครับ